39แท็กซี่เพิ่งทำให้ฉันหงุดหงิด ฉันจะเอาคืนที่เธอ วิธีที่เขามองฉันช่างน่ารังเกียจ เจอแต่พวกหน้าขนรุดไปทั่วเลย คุณผู้หญิง เดินกับผมหน่อยไหม ผมจะพาไปดูห้องสตาร์ไลท์อันหรูหรา ดีเลย ขอบคุณ แต่ฉันกำลังหาคนบางคนอยู่ นี่ อย่าหนีนะ อย่าหนีฉันจะฆ่าแก อะ คุณโจเซฟ ผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ของคุณเหรอ เปล่า เธอแค่มาเป็นพี่เลี้ยงนักแสดงนะ ฮะ เขารู้ว่าฉันมากับแท็กซี่ ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น นั่นแปลว่าเธอก็แค่มาจับผู้ชายรวยอย่างเสแสร้ง มานี่ เดี๋ยวนี้ <laughs> ฉันไม่อยากบอกเขาว่าฉันเป็นคู่ของแท็กซี่ ฉันแค่ไม่อยากเอาแต่พึ่งพาเขาตอนอันตราย ไม่มีประโยชน์ที่จะอ้อนวอนฉันแล้ว คอยดูแล้วกัน ได้ โอเค แต่ช่วยเดินดีๆได้ไหม แท็กซี่ทำยังไงนะ ถ้ารู้ว่าเธอไปกับผู้ชายคนอื่น ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผย เขาต้องเสียหน้าต่อหัวหน้าตระกูลแน่ๆ ถึงฉันอยากเดทกับเธอก็เถอะ นี่แกสองคนตามพวกนั้นไป ครับ แปลกแฮะ ทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่แสดงท่าแท้ออกมาสักที คุณแคน คุณพอใจกับบริการของฉันไหม อะ เกิดอะไรขึ้น มีคนจะถ่ายรูปเธอกับคุณแคน มีอะไรกันเพื่อทำให้แท็กซี่อับอาย เอ๊ะ เดวิด ช่วยฉันลากคนพวกนี้หน่อย ทำไมคุณมาที่นี่ได้ล่ะเนี่ย ฉันต้องการรวบรวมหลักฐานการก่ออาชญากรรมของแท็กซี่ และด้วยเหตุนั้น ฉันเลยขึ้นเรือมากับโจเซฟ รวบรวมหลักฐานเหรอ ทั้งหมดนี่ คุณวางแผนไว้เหรอ ฉันจะทำเองได้ยังไงล่ะ แต่ทำไมเธอถึงมาเป็นคู่ของแท็กซี่ได้ คือว่านะ ฉันอธิบายได้ ฉันเข้าใจ เธอคิดว่าหลังงานปาร์ตี้เขาจะปล่อยเธอกับลิซ่าไปเหรอ พวกเราไม่มีประโยชน์สำหรับเขา แล้วฉันก็ยังเคยช่วยชีวิตเขา โห ฉันไม่คาดคิดเลยว่าผู้ชายที่เธอช่วยไว้2 ปีก่อนคือเขา ช่างมันเถอะ โจเซฟจะทำอะไรบางอย่างเพื่อปลดตำแหน่งของเทสซี่เมื่อหัวหน้าตระกูลมาถึง เธอเป็นผู้หญิงของเขาได้เหมาะนี่ โอเค เข้าใจแล้ว เราจะแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกัน แต่ฉันจะคอยช่วยเธออย่างลับๆ ขอบคุณ โทรศัพท์ เธออยู่ไหน มานี่ มานั่งที่นั่งของเรา เอ้ย จะตะโกนทำไมเล่า ฉันไปเดี๋ยวนี้ หี เธอเป็นคนแรกที่กล้าตักสายและพูดกับฉันแบบนี้ งั้นฉันไปก่อนนะ อืม ระวังตัวด้วย บ้าเอ้ย แท็กซี่